เวลายังว่าง เอาของรักของหวงออกมาดู เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเลย อ่ะ ดูนะ ใครเคยเห็นเหรียญอะไรบ้าง อันนี้ อันนี้ของเมืองนอก ปี 1980 1907 นี่คือเหรียญนอก 100 กว่าปีที่แล้ว นี่ ใครเคยเห็นบ้างเหรียญพวกนี้ อันนี้คือเหรียญ 2 บาท ใครเคยเห็นบ้าง นี่มันจะเขียนว่า 2 บาท อันนี้ดอนเจาะดูแล้วไม่เห็นว่ามันคือเท่าไหร่ นี่เหรียญนี่หายาก สมเด็จญาติ ใครไม่เคยเห็นสมเด็จญาติ นี่ ตัวจริงของท่านอยู่นี่ นี่เหรียญนี้ หากันไม่ได้ง่ายๆ แล้วก็อันนี้ของอะไรก็ไม่รู้ มีทั้งจีนทั้งอังกฤษ นี่ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวดูปี พ.ศ. อันนี้ปี พ.ศ. อยู่ที่อะไรเนี่ยนะ ปี พ.ศ. 1984 โห 1984 นี่ก็เอาเรื่องกันนะ 100 กว่าปี นี่มีพระด้วย นี่ก็ไม่ได้เก็บออกมาให้ดูนะ เป็นเหรียญ 10 ไม่อยากจะไปแกะมัน นี่ นี่ ของจีน อันนี้คือมังกร นี่ นี่ก็จีน แล้วก็นี่มังกรสองตัว แล้วก็มาดู นี่มีตั้งแต่แบงค์ 500 500 นี่ โอ้โห เท่าที่เห็นนี่ก็ นี่ 1,000 2,000 นะ แบงค์นี้รู้สึกจะหายไปนะ ออกมาใช้ได้ไม่นาน แบงค์ 100 เนี่ย นี่ก็แบงค์ 100 นี่ แบงค์ 50 อ่ะ แค่นี้พอ เวลายังว่างก็มาดูเล่นๆ นี่เป็นปึก